สวัสดีครับวันนี้ ลงแหอีกแล้วครับ กว่าจะขึ้นเสร็จนะครับ เกือบเที่ยงแล้วครับ <laughs> 10 โมง 11 โมงแล้วมั้งเนี่ยครับกว่าจะขนไม้ดูครับ ไม้ที่ขนขึ้นมานั่งเฝ้ากันอยู่เนี่ยนะครับ เต็มครับไม้เยอะนะครับ ขนาดลงรอบสองนะครับตรงนี้นะครับ เอา ขอเวลาพักเหนื่อยแล้วก็ นั่งชมกันเล็กน้อย <laughs> จัดการมาเลย พ่นปะตอง โอ้ พ่น ค่าดังค่าต้องหรอบ่ ตัวมันโดดต่ำๆบ่ แม่นบ่ มันตัวมันโดดต่ำๆบ่ โยนกันสะบั้นหันแหลกครับ โยนแหลงแล้วครับ มันอยู่สโนนี่แท้โอ้ปกคอตัวนั้นอยู่หรือสิ คอตัวนั้นอยู่แท้นั่น <laughs> มันออกคนละตัว ไปครับ ไปดูกันว่าเราจะมานกันไหมนะครับ ตอนขึ้นมาย่างปลาค่อยดูอีกทีนะครับไปครับ ปิ้งปลาครับ ดู <laughs> ที่ปิ้งปลาครับชันมากๆนะครับ <laughs> ปีนขึ้นมานี่ดูครับดูคน ริมกำลังหาปลานะครับ เห็นไหมครับ ชันไหมครับครับ ทางลงอยู่ตรงนู้นครับแต่มันแดด ไม่ได้นะครับเราก็เลยเข้ามาลื้อใต้ร่มไม้นะครับ เดินไม่ได้นะครับเนี่ยต้องนั่งคลานเข้ามานะครับหาร่มกินข้าวกันครับ ตอนนี้น่าจะประมาณกี่โมงเนี่ย ดูเวลาหน่อยสิ 15 นาฬิกา ด้วยความเฮฮา มันซะเหลือเกินในการตามปลานะครับ ลืมเวลากินข้าวนะครับ 13 นาฬิกาแล้วครับ บ่ายโมงบ่ายโมงนะครับ มา กินข้าวกันปิ้งปลา แซ่บๆกันครับ ทีมงานอยากหาปลาก็หาไปก่อนครับ สุกแล้วค่อยว่ากันนะครับ การปิ้งปลา แซ่บๆ ปิ้งปลาอร่อยอร่อยกันนะครับ ดูสินะครับ แซ่บๆกันเลยนะครับ <sighs> สองคนก็อย่างนี้ครับหากินกันไป เรื่อยๆในการ ลงแหครับ ไม่รีบร้อนครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ถึงเวลาหิวค่อยว่ากัน <laughs> บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามค่อยว่ากันครับ <laughs> เป็นได เป็นได ตำโย ตำตึงๆเลยบ่ เออเอาซะประคอไงเอาผู้เดียวซะเบิดจ้า <laughs> ใครได้ก็เป็นของคนนั้นแหละครับเราไม่ซีเรียสกันนะครับ <coughs> หวานโดนก็เป็นของคนนั้น หวานไม่โดนก็เป็นของใครก็ไม่รู้เหมือนกัน อู้ผุ่นประคอสิทธิ์ ผุ่น ขึ้นเห็นหอนหัวยืนเทิงเห็นหัวเลย โอ้ยบานนี้ทางออกแล้วมองจอบแห้งดีครับเด้อบานนี้เด้อ ทางให้ดีมองจอบยิ่งปลา <laughs> นี่ครับเวลาเรามายิงปลาที่ให้ดูครั้งก่อนนะครับตรงนั้นครับ ที่ได้ปลากระสูบนะครับ แล้วก็ได้ปลาช่อน ก็ มาแอบปลา ตามหมายนะครับ แล้วก็ดูหมายเอาไว้ ที่จะลงแหนะครับ เราก็จะทำกันเอาไว้ ย่างปลา ได้แล้ววะ อยู่แล้ววะ อยู่แล้ววะ ใส่เบิ้งแน่เบิ้งแน่โชว์โตกันนะ โอ้ เดี๋ยวเสร็จจนได้บักไง ได้สองตัวแล้วบานนี่ตาย กู ไปหายังละบานกูบาน ฮะ ไอ้กูลงไปหายังบานนี่ โอ้บักซิดขึ้นมาเดี๋ยวว่ามันนี่แม่พ่นแล้วพ่นแล้วปาดที่โท สองตัวเลย ประคอไงเอาผู้เดียวซะซิดก็จะเอาผู้เดียวซะ นะครับ นี่แหละครับเขาเรียกว่าปลาในห้วย เป็นของใคร ก็ถูกแหใครก็เป็นของคนนั้นนะครับ แต่ว่าต้องดูก่อนนะว่าถูกแหแล้วจะเข้ากระชังหรือเปล่า <laughs> ความจริงนี่คือความจริงครับ ถึงแม้จะกำมาถ้ายังไม่เข้ากระชังเราก็ว่ายังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ตัวใหญ่นะครับโลกว่านะครับตัวนี้ โอ้หมานหมานหมานจิตมือนี่โพดแล้ว ปานระย่านคัก เหอะใหญ่เหอะใหญ่ โพดแต่น้อมือนี่เนาะ ใครได้ก็เป็นของคนนั้นแหละครับเราไม่ซีเรียสกันนะครับในการหาอยู่หากินนะครับ
แหเผาหนูอะไร
แม่นหอยเผาแม่นนี่แหล้วกูออกแหสองเที่ยแล้ว เผาสอง บ่มีเผาสองเนาะ อุ้ย สุดยอด
หัว กำเครื่องตัวหัวไปจิ้วเผาพอดี ขันข้อก็เลย
สิมากินข้าวแล้วเจ๊สิมากินข้าวแล้วยังเอาเฉยอยู่ <laughs> เราพูดกันเฉยๆนะครับ
กินมันก็
พอเวลาจะได้ก็มันเป็นแบบนี้แล้วครับกับการที่ ความหมานของแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ
ทำที่เด้อ
เบิดละบานพอคอนี่
ตายังอยู่ด้วย
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ท่านนี่
เอ้ย
ห้านี่เตาอยู่ มันก็เห็นมาไกลขึ้น
ตัวใด
นะ
ตัวใด
คนนี้ มันก็เห็นมาไกล
เบิดแห้งแล้วนี่ ถูกมาถึงหมองเนาะ เริ่มอยู่เบิดแห้งแล้วเนาะ
รู้ถึงเลย
กูก็เห็นมันบอนนี่แหล้วกูเมื่อวานปัญหานั้นมาบอนตีนแหมึงนั่นนี่ ว้ายหามเอ้ยวะ มักเอาหยังบุอยู่หันลงไปย่านห้าวขึ้นมาเยอะอยู่ ย่านห้าวขึ้นมาอยู่คือมักไว้ก็ได้ มีหยังดอก
เลี้ยงก่อน
ผ่านไปครับกับการหาอยู่หากิน ใครได้ก็เป็นความหมานใครไม่ได้ก็ ถือว่าไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมครับ
ทางไทยวันนี้ ไทยไทย
ว้าย มุ่นเขามาอย่างดีไปแล้วนี่ไม่แบบม่วงสุกพร้อม
กินข้าวไทย ก็ถึงตาย เอาถึงเลย หัวใหญ่เลย
ตามความหมานละหมานหน่อยหมานหลายแต่ละคน ปิ้งปลากินกันดีกว่าครับกินข้าวปลาแซ่บๆกันดีกว่า
โอ้ยปลา ปลาเป็นเงี้ยครับปลาตอง มาไว้ปลดเงี้ยเชีย ไม่ถือเยอะ ยังหน้าบ้านคน
ผ่านไปครับนะครับการหาอยู่หากินในลำห้วย
โอ้แต่จะมี
ที่จะได้กับที่ไม่ได้ครับ
พอนั่งอยู่นั่งอยู่
ยังโหลด
ไม่ต้องถึงห้อง ป่าป่าป่า
ใช่ครับ แหมๆจักหน่อย แหมๆจักหน่อย
แฮมหน่อย
โอ้เต็มกระซังเลยมือนี่สองตัว โผดแล้ว
ยังจุดนึงอยู่จุดหน่อยกลับกันเลย
นะครับกินข้าวเที่ยงครับ ปิ้งปลาแซ่บๆกันครับ จำแจ่ววันนี้มีมะม่วงสุกนะครับวันนี้ ดูข้าวครับมูลมานะครับเนี่ย แต่ไม่ได้ใส่กะทิเยอะครับข้าวมูล หอมๆนะครับเนี่ย มาดูว่าจะจ้ำแจ่วได้ไหมนะ <laughs>
อืม กินเสือ
เป็นเด็
กินเต่า
ฮะ
ไม่กิน
เขา
อืม
กินได้ปะล่ะ
อืม
กินไปนี่ข้าวมูล จ้ำแจ่วครับ
มันตากแดดหด
ออกอาการไม่กินนะอู้ปลาไข่ครับ ไข่เต็มท้องครับ
อืม
กำลังเริ่มไข่แล้วเนี่ย มันจะปลาหรือไข่นี่มันดีครับ นี่เนี่ย โอ้มีเสียงกระซิบด้วย มูลก็จ้ำแจ่วเหมือนเดิมนะครับมูล วันบ่าย 3บ่าย 4 โมง จะบ่ายโมง นั่งลุ้นปลาขึ้นหัวเลยครับเนี่ย กินด้วยนั่งลุ้นด้วยแบบเนี้ย ข้าวมูลจ้ำแจ่วที่แซ่บมากครับ เคยกินกันไหมครับ ข้าวมูลจ้ำแจ่ว สุดยอดของแซ่บ ก็ไปกัดในแต่บ้าน
เดี๋ยวมันแย่งกลุ่มแย่งอาหารแล้ว
ปวดแต่สู มดส้มก็มาครับ แม่งถามแม่หาน่ากินไหน้ำมันเลยกู
นั่งกิน
ไข่ด้วยครับ ไข่เต็มท้องครับ ดูครับ ไข่ปลา เต็มท้องเลยครับ อืม
อืม อืม เนี่ย ยิ้ม
เก่ามุ่นด้วย มันหลายเกิน อืด จะกัดมะม่วงกันครับ เราจะกัดมะม่วงครับ หวานอร่อยมากเลยครับ กินแบบบานๆจะกินอย่างนี้ครับ <coughs> มะม่วงสุก กินมือเดียวก็ต้องกินแบบนี้แหละครับ อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับ เมล็ดก็ปลูกไว้ตรงนี้ครับ ไม่รู้จะรอดไหม <laughs> อีกลูกครับ อีกลูก คนละสองลูกนะครับ มือเดียว ลูกนี้มันเปรี้ยวอ่ะ ลูกนี้มันออกเปรี้ยวนิดๆนะ <laughs> ลูกนี้มันออกเปรี้ยวครับพี่น้อง <laughs> ตาสว่างกันเลยทีเดียว <laughs> มันสุกอยู่แต่ว่ามันยังไม่หวานมากนะครับ มันก็เลยอมเปรี้ยวๆหน่อย ปลูก นี่ไง <laughs> ธรรมชาติในการกิน อร่อยแซ่บๆกันเลยครับ ถ้าใช้กล้องหน้าคงจะดีแต่แรกเนาะ โอ้เรามาใช้แต่กล้องหลังกล้องหลังอยู่ได้โอ้คนเรา เรียนรู้เรียนรู้เดี๋ยวรอบหน้าเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ มันจะได้ชัดเจน <laughs> ไปครับแค่นี้แหละนะครับการที่กินแล้วก็ลงไป หว่านกันต่อนะครับ ไปหากันต่อ บ่ายๆค่อยกลับบ้านจะได้ไม่ร้อน <laughs> แดดมันร้อนมากนะครับไม่ใช่ไม่มีแดดเนี่ยตอนนี้นั่งในร่มครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ก็จะร้อนอีก ครับไปครับ ไปดูสรุปกันอีกทีเนาะ ครับก็ มาดูสรุปผลงานนะครับว่า วันนี้เรามีพอได้อยู่ได้กินกันไหม ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ พอได้อยู่ได้กินกันไหมครับ กระสูบ ดูครับ ช่อนตัวหนึ่งครับปลาดุกตัวหนึ่ง ครับ ดูจับไม่ได้ไม่ได้ถอน กระสูบนะครับ ส่วนปลาตอง ปลาตอง สาม ไม่ใช่3 4 5 6 7 ปลาตองได้แค่7ตัวแล้วเนี่ย7ตัวครับ ปลาตอง7ตัว อันนี้เป็นปลาสลิดครับนึกว่าปลาตองนะครับไม่ใช่นะครับ8 9นะครับ <laughs> อันนี้เป็นปลาสลิดนะครับ ส่วนปลาตองของเราก็ นะเนี่ยตัวไม่ใหญ่ เท่าไหร่นี่ครับ ถือว่า พอได้อยู่ได้กินนะครับ4 5 6 7 8 8ตัวนะครับ ช่อนก็ <laughs> ตัวเล็กกว่าทีมงานหน่อยนึงครับ ส่วนปลาดุกก็ พอดีป่นแซ่บๆนะครับเนี่ยหรือจะย่างลาบก็พอได้นะครับ ปลาดุก นี่ครับ ความ พออยู่พอกินพอหมานพอได้กินของเรานะในการหาอยู่หากินแบบบ้านๆของเรา เอาอะไรมากมายนะครับ นอกนั้นก็เป็นปลาขาวปลาอีไทย ปลาหมอช้างเหยียบ ปลาบูนะครับปลาบูได้2ตัวนะครับปลาบู โอ้ถ้าตัวใหญ่นะนึ่งมะนาวนี่สุดยอดเลยนะ <laughs> การหาอยู่หากินของเราก็มีประมาณนี้ครับนะ ถือว่าพออยู่พอกินแซ่บๆกันนะครับ ก็คงจะมีแค่นี้ครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสำหรับช่องสุขสรรณ์ 499 Sanmantee หาได้ก็กินหาไม่ได้ก็กินนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายมีแค่นี้แล้วครับ